ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
ทำไมลิเวอร์พูลถึงกล้าทุ่มหนักในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลใช้เงินไปแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ไม่นับ add-on ในการเสริมทัพ และดูเหมือนว่าจะยังมีดีลอื่นตามมาอีก ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่เป็นผลจากการวางแผนและตัดสินใจหลายด้านตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ที่ทำให้สโมสรสามารถทุ่มได้แบบไม่ฝ่าฝืนกฎการเงิน ดีลที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ก็มีโฟลเรียนเวียตอย่างน้อย หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ เจเรมี่ฟลิมปอง ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ อาร์มินเป็กซี หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ มิลอสเคอร์เคส ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ เฟรดดี้วูดแมน ฟรี รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ปาเข้าไปเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ และยังมีลุ้นว่าลิเวอร์พูลจะไม่หยุดแค่นี้ แล้วทำไมถึงทำได้ นี่คือเหตุผลสำคัญบางประการที่ทำให้หงส์แดงทุ่มได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องกฎ พี เอส อาร์ หรือสภาพคล่อง เงินสดในมือ อาจฟังดูธรรมดาแต่เป็นเรื่องจริง ลิเวอร์พูลรัดเข็มขัดมาตลอด สอง ปีหลัง ซัมเมอร์ที่แล้วมีแค่เฟเดริโก เคียซาที่เสริมเข้ามาแบบจริงจัง ด้วยค่าตัวแค่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลยังต้องจ่ายค่าผ่อนนักเตะอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งแม้จะดูเยอะแต่ก็ยังเป็นแค่ลำดับ ห้า ของพรีเมียร์ลีกเท่านั้น เพื่อเทียบให้เห็นภาพ เชลซีต้องจ่ายค่าผ่อนนักเตะถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ โดยมีรายได้น้อยกว่าลิเวอร์พูลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ แมนซิตี้ใช้เงินรวมทั้งทีมไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง พันล้านปอนด์ ส่วนลิเวอร์พูลใช้แค่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านปอนด์เท่านั้นก่อนดีลซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลใช้จ่ายอย่างมีวินัยในช่วงที่ผ่านมาทำให้ปีนี้มีพื้นที่ให้ทุ่มแบบจัดหนัก สถานะการเงินดีขึ้นกว่าปีก่อน แม้ปี สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลจะประกาศขาดทุนก่อนหักภาษีที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่รายได้รวมก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน รายได้รวมขยับขึ้นมาเป็น หกร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ รายได้เชิงพาณิชย์หรือ Commercial Revenue โตขึ้น สามสิบหก ล้านปอนด์ เป็น สามร้อยแปด ล้านปอนด์ และต้องไม่ลืมว่าตัวเลขพวกนี้เกิดขึ้นในปีที่ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่น ยู ซี แอล ด้วยซ้ำ แต่ปีนี้กลับมาเล่น ยู ซี แอล แล้ว และแค่รอบ สิบหก ทีม ลิเวอร์พูลก็รับไปแล้วประมาณ แปดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ จากพรีเมียร์ลีกก็ยังมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ จากลิขสิทธิ์ โบนัสแชมป์ และการถ่ายทอดสด เงินจาก เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพเทียบไม่ได้เลยกับรายได้จาก ยู ซี แอล และพรีเมียร์ลีก การขายนักเตะคือกุญแจสำคัญ ตามข้อมูลจาก Transfer Market ตั้งแต่ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ เก้า ของอังกฤษในแง่ Net Spend หรือเงินที่ใช้ซื้อ ลบกับเงินที่ขายได้ที่ประมาณ สองร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ก่อนดีลเวียตนะครับ เทียบกับทีมอื่น เชลซี เจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ อาร์เซนอล สี่ร้อยสิบ ล้านปอนด์ แม้แต่ Nottingham Forest ยังใช้มากกว่าลิเวอร์พูลก่อนดีลเวียตเลยนะครับ ตอนนี้แม้ลิเวอร์พูลจะใช้เยอะในปีนี้ แต่ก็มีการวางแผนปล่อยนักเตะออกไปเช่นกัน ดาร์วิน นุนเยสน่าจะทำเงินได้อย่างน้อย ห้าสิบ ล้านปอนด์ เคเลเฮอร์ สิบแปด ล้านปอนด์ อดีตแบ็คขวาท่านหนึ่ง สิบ ล้านปอนด์ ควอนซา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ยังมีโอกาสขายนักเตะเพิ่ม เช่น โจต้า ฮาวิเอเลียต เบนโดก และไทเลอร์ มอร์ตัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มทุนหรือเปิดที่ว่างในทีมได้อีก ค่าเหนื่อยก็มีผล ลิเวอร์พูลมีค่าเหนื่อยรวมเป็นอันดับ สอง ของพรีเมียร์ลีก แต่การที่นักเตะอย่างอดีตแบ็คขวาท่านหนึ่ง หรืออาจรวมถึงแอนดี้โรเบิร์ตสันที่อาจจะย้ายออกก็ช่วยลดภาระค่าเหนื่อย และเปิดทางให้จ่ายค่าเหนื่อยแขวงใหม่ได้ สร้างจากจุดแข็งที่มั่นคง จากบทวิเคราะห์ของเดฟ พาเวล ลิเวอร์พูลเอ็กโคคาดว่ากำไรของลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า อาจแตะถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ และเมื่อนำไปรวมในรอบ สาม ปีตามกฎ พี เอส อาร์ ก็อาจทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในจุดที่มีกำไรสุทธิเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ก่อนลบกับเพดาน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ที่อนุญาต พูดง่ายๆก็คือลิเวอร์พูลยังมีสิทธิ์ใช้เงินได้อีกประมาณ สองร้อย ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ โดยไม่ผิดกฎอะไร ถ้ายอมลดการใช้ในตลาดอีก สอง รอบหลังจากนี้ และนี่คือตัวอย่างของการใช้เงินเยอะแต่ใช้เป็น
หมีลดระดับร็อบโบหลังใกล้ซีลรุดเจรี่ มากาสื่อแดงกระทิงดุ รายงานว่าแอตเลติโกมาดริดลดระดับความสนใจแอนดรูโรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลและหันไปเล็งมัตเตโอรุเจรี่ของอตาลันตา หงแดงเตรียมใช้แนวรับชุดใหม่ในฤดูกาลหน้า โดยสองแข้งใหม่เยเรมี่ฟริมปอง และมิรอส เคอร์เคส เตรียมยึดตัวจริงทางริมเส้นทั้งสองฝั่ง เคอร์เคสจะต้องแข่งขันกับคอสตาซิมิกาสและโรเบิร์ตสันเพื่อแย่งตัวจริง ซึ่งหลังย้ายจากบอร์นมัธด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ มันย่อมเป็นเรื่องน่าแปลกใจหากแข้งฮังการเรียนไม่ถูกเลือกให้ติดทีมโดยอัตโนมัติในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ซิมิกาสตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปลีดยูไนเต็ด ขณะที่โรเบิร์ตสันตกเป็นเป้าหมายของแอตตอมาดริดยักษ์ใหญ่ของสเปน อย่างไรก็ตามโอกาสของร็อบโบในการย้ายไปเล่นลาลิก้าอาจต้องยุติ หลังมาร์ก้ารายงานว่าตราหมีกำลังตั้งเป้าปิดดีลคว้ารุเจรี่จากอตาลันตา อาเนสลอตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลอาจได้รับประโยชน์จากการมีโรเบิร์ตสันอยู่ในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า เนื่องจากประสบการณ์ของนักเตะอาจมีความสำคัญสำหรับฤดูกาลใหม่ แข้งสกอตวัย สามสิบเอ็ด ปี และประสบปัญหาหลายครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แต่คงไม่ยุติธรรม หากจะคาดหวังให้เคอร์เคสทำผลงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งมีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เซลติกแสดงความสนใจแบ็กซ้ายจอมเก๋า และแม้การเล่นให้กับสโมสรในวัยเด็กจะน่าดึงดูด แต่โรเบิร์ตสันยังคงพร้อมเล่นในลีกระดับสูงสุดของยุโรปต่อไป ยังมีการโต้แย้งว่าโรเบิร์ตสันอาจได้ประโยชน์จากการลงเล่นน้อยลง เนื่องจากสกอตแลนด์เตรียมเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก และการได้พักผ่อนมากขึ้นอาจทำให้ร็อบโบสามารถเล่นได้ดีที่สุด ควอนซาตรวจร่างกายห้างยา เตรียมลาหงส์ถาวร จาเรลคอนซาปราการหลังของลิเวอร์พูลเดินทางถึงเยอรมนี เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อน หงส์แดงตอบรับข้อเสนอ สามสิบ บวก ห้า ล้านปอนด์จากทีมดังแห่งบุนเดสลีกาพร้อมทำออปชั่นซื้อกลับด้วยค่าตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ควอนซาเพิ่งเสร็จภารกิจพาทีมชาติอังกฤษชุดเล็กคว้าแชมป์ยูโรรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมาครองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และในตอนนี้เซนเตอร์ชาวผู้ดีได้เดินทางถึงเมืองเบียร์ก่อนเข้ารับการตรวจร่างกายตามโปรแกรมที่กำหนดเอาไว้ เขาผ่านการตรวจร่างกายใน part แรกไปเรียบร้อยแล้วตามรายงานของบิล ก่อนเตรียมลงนามในสัญญาและเสร็จสิ้นการย้ายสังกัดอย่างเป็นทางการ มองข้ามอิสัก อดีตผอหงส์รับ เจ เค เป็นคนเลือกนูนเยส เอียนเกรแฮม อดีตผอฝ่ายรายจ่ายของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเยอร์เกนคล็อปอดีตกุนซือเป็นคนเลือกดาร์วินนูนเยสเหนือกว่าอเล็กซานเดอร์อิสักเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับลิเวอร์หงส์แดงด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในตอนนั้น โดยบวก add-on แล้วอาจพุ่งสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ หากแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ เขาทำผลงานไม่เป็นไปตามเป้า ยิงไป สี่สิบ ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดที่ลงสนาม และกำลังเป็นข่าวย้ายไปนาโปลี ทางด้านอิสักนะครับ ย้ายจากเรอัลโซเซียดัดมาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว หกสิบสาม ล้านปอนด์ในซัมเมอร์เดียวกัน และเขากำลังเป็นหนึ่งในเป้าหมายเสริมทัพของอาร์เน่สล็อตเวลานี้ เอียนเกรแฮมนะครับที่เคยทำงานในแอนฟิลด์ระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยช่วยใช้ข้อมูลวิเคราะห์นโยบายการซื้อขายนักเตะ และตอนนี้ได้ย้ายไปรับงานเป็นประธานบริษัทลูโดนัสติก ที่ปรึกษาด้านกีฬา ยอมรับว่าเยอร์เกนคล็อปมีอิทธิพลอย่างมากในการดึงนูนเยสเข้ามา หลังประสบความสำเร็จกรณีโมซาลาห์เหนือกว่ายูเลียนแบลนต์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เยอร์เกนคล็อปสร้างความสำเร็จมากมายให้กับสโมสร ดังนั้นมันจึงเข้าใจได้เลยว่าทำไมมันถึงขยับไปในทิศทางนั้น เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เขาเซ็นสัญญาดาร์วินนูนเยสแทนการเป็นอเล็กซานเดอร์อีซัก ถ้าคุณมองกองหน้าตัวเป้าที่ยังหนุ่มย่านในยุโรป นักเตะทั้งสองคนนี้น่าจะเป็นเบอร์ หนึ่ง และเบอร์ สอง หรือ สอง และ สาม แต่ฮาแลนด์กำลังจะย้ายไปซิตี้และราคาเกินเอื้อม เยอร์เกนวอนเยอร์เกนอยากได้นูนเยส มันอาจจะหยาบคาย ถ้าผมจะบอกว่ามันน่ากลัวนะ เมื่อเยอร์เกนมีตัวเลือกของเขา ในอดีตนั้นเยอร์เกนได้เคยถูกผมและทีมงานของผมโน้มน้าวให้เลือกตัวเลือกอื่นมาแล้ว แต่มันก็ยังเป็นเคสที่เราเซ็นสัญญากับนักเตะที่ดี ในเคสของนูนเยสเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรป
ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ